เอยีนไปไหนลูกพี่แกมาหาหนู จ้าจ้าพี่แกเหรอ เออไม่ได้มามันเมินหนูไปแล้วอ่ะ โอ้
เจ้าหนู
พี่แกจ้าจ้าพี่แกไม่มีมือมีแต่เท้าค่ะลูก
เจ้าหมู
อุ้ยแกะดำก็มีไง
เจ๊ยินย่า
แกะกินหญ้า อร่อยไหมถามพี่แกะอร่อยไหมครับ
อร่อย ไปกินข้าว
เออใช่ แล้วเมื่อก่อนหนูเอาหญ้าให้พ่อกินเลยบอกว่าพ่อกินข้าวกินหญ้า
ย่ายิงย่ากินย่ากินก่อน ย่ายิง
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอามันไม่ค่อยมีละลูก แล้วหนูจะป้อนพี่แกะหรือเปล่าอ่ะ เอาไปป้อนพี่แกะไปไป เดินไปเดินไป พี่แกะอยู่นู่นเป็นร้อยเลยไปไปหาพี่แกะไป เอาหญ้าไปป้อนพี่แกะเร็ว เดี๋ยวหนูเอลีนจะพาเพื่อนๆไปป้อนหญ้าพี่แกะนะไปเลยลูก ไปใกล้ๆสิไปใกล้ๆไป
ไม่ถูก
ไม่เอาพ่อเดี๋ยวพ่อจะพาหนูไปครับ เดี๋ยว วันเดี๋ยวหนูดำแน่ๆเลยนะครับเพื่อนๆว่าหนูตากแดด หนูมารับวิตามินดีใช่ไหมครับเราไม่ได้รับวิตามินดีนานมากแล้วเนาะ ไปไปไปหาพี่แกะกันระวังตกนะครับลูกมันเป็นหลุมแน่ โอเค อ้ำอ้ำเอาแพรบอกป้อนข้าวพี่แกะอ้ำอ้ำ ไปใกล้ๆพี่แกะไปใกล้ๆพี่แกะอ้ำอ้ำ ไปใกล้ๆสิลูกแล้วมันจะไปกินได้ไงมันไม่กินหิน มันกินแต่แกะเอ้ยมันกินแต่หญ้าเลยพี่แกะเล็มหญ้าดูสิเนี่ย
มาไหม
ไม่กินใบไม้อ่ะ กินแต่หญ้าครับเขียวๆ
จบ
แกะกินหญ้าลานเนินนุ่มตอนเช้าไม่มีคนเลยนะคะทุกคน แต่ตอนเย็นเนี่ยคนเยอะมากเลยใช่ไหมครับ ตอนเย็นคนเยอะมากเลยแต่ตอนช่วงเช้านี่ไม่มีคนสักคนเลย
ตอนเย็นเปล่า
มีเล่นว่าวตอนไหนนะตอนเย็นใช่ไหมครับ ตอนเย็นเขาเล่นว่าวกันแล้วก็ตอนเช้าเขาไม่มีใครมาเล่นเลยเนาะครับ วันนั้นหนูเอลินมา กินข้าวที่นี่ใช่ไหมครับที่ไหนที่ไหน ที่ไหนชี้เพื่อนๆสิ
ที่ร้าน
ร้านไหนร้านไหน
ร้านด้วย
ร้านนี้ใช่ไหมครับ เออ ร้านนี้ใช่ไหมแล้วหนูเล่นไอ้รถไฟบ๊อบด้วยใช่ไหมครับ
โว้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 
เอาวีวอ วีวอมารถวอมาลูก แล้วบอกมาแล้วมาร้าน เนินนุ่มครับ
โว้มาครับ
ไปไหนลูก หนูไปเล่นรถไฟบ๊อบเหรอครับ
ไปดูแพะ
ไปดูแพะเอาได้ยินเสียงแพะอ่ะ bye bye เพื่อนๆก่อนเราจะไปแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆให้พ่อหน่อยสิคะลูก แพะอยู่นู่น ไกลไกลเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอตัวตะเกียไอตัวตะเกีย หนูสวัสดีเพื่อนๆก่อน เอยีนสวัสดีครับเพื่อนๆให้พ่อหน่อยครับ เอยีนไม่ยอมกลับบ้านนะคะเนี่ย ไม่กลับอาลีกลับบ้านป่ะ กลับบ้านไหมครับ กลับบ้านไหม หนูเอลินกลับบ้านกันค่ะ หนูเอลินกลับบ้านไหม มองหน้าพ่อก่อน กลับบ้านกลับบ้านไหม ไปสวัสดีเพื่อนๆก่อน เดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนนะคะเพื่อนๆบอกเพื่อนนะ เดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนครับก่อนนะครับเพื่อนๆกลับไหม ไปดีกว่าบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนก่อน สวัสดี สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะยัง จ้าลูก